สวัสดีครับ วันนี้ขอแนะนำมือจับล็อกประตูยี่ห้อ GUT นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นสำหรับมือจับล็อกประตูบานเลื่อน แบ่งสี่นะครับเลื่อนสองชนกลางหรือเรียกว่าบานเลื่อนคู่นะครับ รุ่นนี้จะมีมือจับหูช้างทั้งนอกทั้งในบ้านนะครับเพื่อการจับที่ถนัดมือนะครับอันนี้คือหูช้างทั้งสองข้างนะครับ ทั้งสองข้างแล้วก็มือจับที่จับได้ง่ายนะครับเพื่อถนัดจับถนัดมือในการเปิดปิดเหมาะสำหรับบ้านที่มีผู้ที่สูงอายุนะครับจะได้ จับประตูเปิดปิดได้ถนัดมือนะครับ สำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นมีกุญแจนะครับแต่ว่ามือจับรุ่นนี้มีทั้งมีรุ่นมีกุญแจและไม่มีกุญแจรุ่นนี้มีกุญแจก็คือกุญแจเราจะให้ทั้งหมดสามดอกนะครับ แล้วระบบกุญแจรุ่นนี้นะครับจะเป็นระบบลูกปืนนะครับจะเห็นเป็นหลุมๆอยู่ที่ดอกกุญแจนะครับแล้วก็ดอกหนา สามมิลนะครับซึ่งจะไม่บิดไม่หักไม่งอนะครับหมดปัญหาเรื่องบิดหักงอไปได้เลยนะครับ อาจจะเห็นนี่เป็นด้านนอกนะครับเดี๋ยวเราไปดู ด้านในบ้านกันครับ อันนี้เป็นด้านในบ้านนะครับ ด้านในบ้านก็สังเกตมีหูช้างทั้งทั้งสองอันนะครับ แล้วก็จะมีลูกบิดนะสำหรับ ล็อกประตูนะครับอันนี้ลูกบิดล็อกนะครับแล้วก็เพื่อล็อกประตูแล้วก็มีปลดล็อกนะครับ เลื่อนได้ตามปกตินะครับ สำหรับมือจับรุ่นนี้เนี่ยครับสามารถติดได้ทั้งประตูที่มีสันตรงกลางนี้นะฮะหรือไม่มีก็ได้นะครับ สามารถติดตั้งได้ทั้งทั้งสองระบบเลยทั้งบานที่เป็นเฟรมรุ่นที่มีสันกลางและไม่มีสันกลางนะครับรุ่นนี้นะครับข้อข้อเด่นก็คือหนึ่งมือจับหูช้างทั้งสี่ด้านให้จับถนัดมือนะครับสองก็คือระบบกุญแจนะครับซึ่งเป็นระบบลูกปืนนะครับ มีความปลอดภัยสูงแล้วก็ดอกหนาสามมิลนะครับไม่บิดไม่หักไม่งอนะครับ ก็ยังไงก็ฝาก มือจับรุ่นนี้ไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ